ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันคริสต์มาสเนาะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะ บอลก็น้อยเหลือเกินนะช่วงนี้ลำบากจริงๆหาบอลมาคุยในแต่ละวัน แต่ก็ต้องรอพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มาแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกนะ Boxing Day ก็จะเตะกันไปเรื่อยๆ ยันปีใหม่เลยนะสำหรับลีกอังกฤษ ช่วงนี้ก็ต้องวนๆอยู่กับลีกเล็กก่อนนะวันก่อนก็เป็นลีกสกอตแลนด์ วันนี้สกอตแลนด์ยังไม่มีเลย วันนี้ต้องโยกไปเป็นตุรกีเลยนะ วันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นกาเซนเตปนะเจอกับทางเบซิกตัสวันนี้เล่นกันที่บ้านของกาเซนเตปนะสนามกาเซนเตปสเตเดียมเตะเร็วนะเตะเวลาสองทุ่มเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้ก็ต้องโยกมาลีกเล็กหน่อยนะเป็นลีกทางตุรกีเนาะก็ยังไม่ค่อยคุ้นกันนะสำหรับช่อง Soccer Sniper นะส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ทางอังกฤษอิตาลีสเปนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ช่วงนี้ทางฝั่งนั้นนี่หยุดบอลโลกด้วยหนีหนาวด้วยนะก็ต้องพักกันไปก่อนนะวันนี้ก็ต้องเป็นลีกเล็กนะเลือกคู่นี้มายังพอรู้จักกันบ้างนะสำหรับเบซิกตัสแล้วก็กาเซนแตปนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของกาเซนแตปนะสนามกาเซนแตปสเตเดียมมู อุณหภูมิ หก องศาแต่มีแดดนะก็เย็นๆแต่ว่ามีแดดวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะสำหรับที่ตุรกีวันนี้มาดู head to head ของคู่นี้กัน หก แมตช์หลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางเบซิกตัสทำได้ดีกว่านะแต่ไม่ได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะชนะไปสามแล้วก็กาเซนแตปชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งเรียกว่ากาเซนแตปตอนนี้สู้ได้เลยนะสำหรับ ใน หก นัดนี้ก็แบ่งเป็นที่บ้านของเบซิกตัสสามนัดแล้วก็บ้านของกาเซนแทปสามนัดเล่นที่บ้านของเบซิกตัสนี่เบซิกตัสเก็บชัยชนะได้หมดนะส่วนเล่นบ้านของกาเซนแทปกาเซนแทปก็เก็บชัยชนะได้สองนัดแล้วก็เสมอนัดหนึ่งถือว่าเป็นรองไม่เยอะเลยนะสำหรับกาเซนแทปชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่ว่าดูจาก head to head นี่ไม่ได้ เป็นรองทางเบซิกตัสเยอะแยะเลยนะแล้วเบซิกตัสในฤดูกาลนี้ก็ดูแล้วไม่ค่อยดีด้วยนะอยู่กลางตาราง อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยละกันกลางตารางไงตอนนี้กาเซนแทปอยู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าบ้านนะส่วนทางเบซิกตัสอยู่ที่แปดนะก็ไม่ค่อยดีนะทีมดังๆของทางฝั่งตุรกีที่เราจะคุ้นหูก็จะมีเบซิกตัสเฟเนบาเช่กาลาตาสลายอะไรพวกนี้เนาะ ทางเฟเนบาเช่กับกาลาตาสลายตอนนี้ก็อยู่จ่าฝูงเลยมีเบซิกตัสเนี่ยหลุดโผล่มาหน่อยนะตอนนี้อยู่ที่แปดเลยแต่ก็เหนือกว่ากาเซนแทปไม่เยอะเท่าไหร่นะกาเซนแทปตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดลีกตุรกีมีสิบเก้าทีมนะก็อยู่กลางตารางทั้งคู่ มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดกันหน่อย เจ้าบ้านกาเซียนแทบหก แมตช์หลังสุดนี่มีแพ้ชนะเสมอคละกันไปนะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดนี่ชนะบูลุสปอร์ในตุรกีครับมา สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มล่าสุดก็ใช้ได้เลยสำหรับกาเซียนแทบเวลาเล่นในบ้านดีเลยนะสำหรับกาเซียนแทบนี่ ส่วนเบซิกตัสหก แมตช์หลังสุดนี่ก็เท่ากันนะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดหลังสุดนี่เล่นตุรกีครับมานะ ชนะซานลูฟัสปอร์นะก็ชื่อทีมไม่ค่อยคุ้นเลยเนาะก็ชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสองเรียกว่าฟอร์มล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนี่ดีเลยนะกาเซียนแท็บสามนัดหลังสุดนี่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนทางเบซิกตัสสองนัดหลังสุดนี่ชนะทั้ง สอง นัดนะนี่คือฟอร์มของทั้ง สอง ทีม เดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียของทางกาเซียนแท็บสิบหก เกมยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย ยี่สิบ ส่วนทางเบซิกตัส สิบห้า เกมยิงได้ สามสิบสาม เสีย ยี่สิบเอ็ด นะก็ถือว่าประตูรับเนี่ยทางกาเซียนแท็บดีกว่านะในเกมรับ แต่เกมรุกนี่ของทางเบซิกตัสดีกว่านะแต่ดีกว่าไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะก็ค่าเฉลี่ย สอง ลูกอะนะสำหรับทางเบซิกตัสเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน ตัวเจ็บทางฝั่งเบซิกตัสก็จะมีตัวสำคัญเลยนะคือโรแมงซาอิดเนาะก็เป็นกัปตันทีมโมร็อกโกที่เล่นได้ดีเลยในช่วงบอลโลกก็น่าจะเจ็บยาวมาจากช่วงบอลโลกนะก็ไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะอีกตัวก็แกสซาวนะลงสนามไม่ได้เดี๋ยวไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกาเซนแท็บก่อน สาม สี่ สาม นะแผนของกาเซนแท็บนะโกเป็นกูเวนเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นดีโลบอตจินะแล้วก็ทอสกาแล้วก็เออร์ซอย มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเจฟโตวิดแล้วก็ ซอยยาบนะทางฝั่งซ้ายเป็นฮานูเซกทางฝั่งขวาเป็นคิสซิลู ข้างหน้า สาม ตัวเป็นแม็กซิมฟากิเลโดแล้วก็ ซี เก้า นะ สาม สี่ สาม ส่วนทางฝั่งเบซิกตัส สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะก็ทางเบซิกตัสนี่ชื่ออาจจะมีคุ้นหูเราหน่อยเนาะโกเป็นกูน็อกนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นอุยซานแล้วก็ซานุกทางฝั่งซ้ายเป็นมาซัวกูทางฝั่งขวาเป็นโรซิเยอร์มิดฟิลด์ตัวรับใช้ฮัตชินสันนะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางสองตัวเป็นแฟร์นันเดสแล้วก็อูคานนะทางฝั่งซ้ายเป็นเรดมอนทางฝั่งขวาเป็นเซงโตซุนนะข้างหน้าเป็นเวคอสนะก็ยังคุ้นหูกันแหละเนาะเซงโตซุนก็เคยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนาะแล้วก็เวคอสนี่ก็เล่นให้ฮอลแลนด์ในฟุตบอลโลกก็จะคุ้นหูหน่อยส่วนทางฝั่งกาเซนแท็บชื่อก็อ่านยากแล้วก็ไม่คุ้นหูด้วยนะสำหรับชื่อแต่ผลงานกาเซนแท็บเวลาเล่นในบ้านค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนเบซิกตัสนะต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สามลูกเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดทาง Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้มองไปทางเจ้าบ้านนะกาเซนแท็บนะจากที่ดูสถิติเมื่อกี้เอาจริงๆโอเคแหละชื่อฉันนะเป็นรองทางเบซิกตัสแน่นอนนะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เบซิกตัสหลังๆก็มีแพ้มีชนะมีเสมอนะแล้วก็ head to head ของคู่นี้น่าสนใจเลยก็คือเล่นที่บ้านของกาเซนแท็บนะสามนัดหลังสุดเวลาเจอกับเบซิกตัสชนะได้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะเรียกว่าไม่เคยเบซิกตัสไม่เคยเอาชนะทางกาเซนแท็บ ได้ที่บ้านของกาเซนแทบเลยในรอบ สามสี่ ปีหลังเนาะก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีของทางกาเซนแทบโอเคล่ะอาจจะไม่มีสตาร์ดังเหมือนทางฝั่งเบซิกตัสแต่ว่าผมเชื่อว่าระบบทีมทางกาเซนแทบเนี่ยค่อนข้างดีเนาะ ไม่งั้นฟอร์มในบ้านคงไม่ดีขนาดนี้นะสำหรับกาเซนแทบเนาะเล่นในบ้านนี่ไว้ใจได้เลยนะวันนี้ราคาให้ทีมเยือนมาต่อครึ่งควบลูกผมคิดว่ามันก็น่าจะออกตามสถิติตามทรงเดิมนะไม่เสมอก็ทางเป็นทางฝั่งกาเซนแทบเบียดเอาชนะได้โดยเฉพาะเบซิกตัสในฤดูกาลนี้หลุดมาอยู่ที่ แปด เลยก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับเกมเยือนผิดกับเกมเหย้าของกาเซนแทบนะที่เล่นได้ค่อนข้างดีวันนี้ราคาเบซิกตัสต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ลองเจ้าบ้านกาเซนแทบไป สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยเนาะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ